ก็สวัสดีครับอยู่กับเรานะครับปีเตอร์วันนี้ไปกินเหล้าไหมนะครับอยู่กับเกม Ragnarok Classic เหมือนเดิมนะครับก็วันนี้นะครับผมมีกิจกรรมดีๆมาแนะนำนะครับเผื่อคนที่มาใหม่ยังไม่รู้นะครับแต่ว่ากิจกรรมนี้จะเริ่มตั้งแต่เมื่อวานนะครับคือกิจกรรมกำจัด monster แลก EXP นะครับที่ map สฟิงค์นะครับคือมีตั้งแต่วันที่ 25 นะครับจนถึงวันที่ 2 ธันวานี้นะครับก็ระยะเวลาประมาณ 7 วันนะครับเลเวลที่ทำได้นะครับเลเวล50 ขึ้นไปนะครับทำได้คือวันหนึ่ง1ครั้งนะครับกิจกรรมนี้จะรีตอนตี 4ของทุกวันนะครับเดี๋ยวผมพาไปดูเลยแล้วกันวิธีมา map สฟิงค์นะครับง่ายๆนะครับนี่เลย warp มาที่มอนะครับแล้วก็ซ้ายบนนะครับเดินเข้า warp ไปเลยเดี๋ยวผมพาไปนะเดินตรงมาข้างล่างครับ warp ล่างสุดนะ ล่างซ้ายครับ เดี๋ยว buff ก่อนจะได้เดินเร็วๆ warp ลงมาลงมาลงมา นี่พอมาถึงแบบนี้นะครับ map สฟิงค์นะครับจะอยู่ตรงกลางนะครับเห็นไหมครับจุดสีแดง ไปเลยครับ รู้สึกว่ากิจกรรมนี้จะสามารถ reset ได้1ครั้งนะครับโดยใช้เหมือนน่าจะใช้เป็นมะละกอนะครับ1ชิ้นนะครับรีได้1ครั้งนะนี่ครับรับจาก3ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมรับเลยแล้วกันรับให้ดูนี่ปั๊บอันแรกนะครับให้ตีหมาดำนะครับ150ตัว กดเรียบร้อยรับแล้วนะครับนี่เห็นไหมมันจะขึ้นตรงนี้ อันที่2นะครับมาดุก150ตัวกดรับเลยครับทีเดียวนี่อันที่3กดรับให้หมดเลยทีเดียว คือทุกตัวนะครับจะอยู่ในแมปสฟิงค์หมดเลยเดี๋ยวเราไปดูกัน เดี๋ยวขอบัฟหน่อย ข้างข่าวไม่ใช่ตีเล่นแล้วกัน นี่อันนี้เป็นตัวที่3นะครับเนี่ยเห็นไหม อย่างละ150ตัวนะครับ ก็คือ1 quest ทั้งหมดมันจะเป็น3 quest ใช่ไหมครับพอเราตีครบแล้วนะครับให้กลับไปส่งที่เดิมนะครับเราก็จะได้ 100,000 EXP นะครับแล้วผมพาไปดูทุกตัวละกันเดี๋ยวต้องไปชั้น2นะครับแบบนะขอวิ่งก่อนวิ่งปลอมว่ะมาแล้วครับมาแล้วมาแล้ว นี่อันนี้เป็นตัวที่3นะ นี่ตัวที่3จะเป็นตัว ถือกล่องแบกอยู่ข้างหลังเห็นไหมขึ้นแล้ว2ตัว นี่ตัวแรกจะเป็นหมาดำนี่เป็นรูปเป็นหมานะครับตัวสีดำเดี๋ยวผมพาไปดูหมาดุกแล้วกัน วิ่งปลอมนี่หมาดำหมาดำหมาดำตีเลยตีเลย แบบนะครับ <laughs> วิ่งทั้งวันอย่างนี้นี่ตีเลยนี่ ระวังให้ดีนะครับมาคนเดียวมอนอันนี้มันลุมนะครับถ้ามีพีทมาด้วยก็จะดีมากเลย ทำไปครับแก้เหงา เปลี่ยนบรรยากาศนะครับ นี่ วิ่งรอบนี้พอดี ผมพาไปดูมาดูก่อนแล้วกัน นี่มาดูครับตัวนี้นี่ตัวนี้ เป็นเหมือนหุ่นฟาง อ้าวนี่ครับมาดุกนี่ ตีเลย ก็อย่างละ150ตัวนะครับทั้งหมด3ตัว อุ้ยเยอะจังผมตายไหมวะนี่ วิ่งหนีนะครับถ้าเยอะอย่างนี้ <laughs> เยอะชิบหาย เขินเลยตะกี้ โอ้วิปเปอร์มันตายยากว่ะตีมาดูแล้วกัน โอ้เยอะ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  ก็ตีอยู่เงี้ยครับจนครบ150ทั้ง3ตัวเดี๋ยวผมมาขึ้นรูปให้อีกทีก็ได้ ก็กิจกรรมครับบอกย้ำอีกทีนะครับมีถึงวันที่2ธันวาคมนี้นะครับคือ1วันทำได้1ครั้งอ่ะมันจะรีถึงมันจะรีทุกครั้งตอนตี 4ครับคือหมายถึงเริ่มรีตี 4ปุ๊บก็เป็นนับครั้งใหม่อะไรเงี้ยแต่ว่าเราสามารถใช้ มะละกอนะครับรีได้1ครั้งนะครับรีเลยถ้ามีก็กดรีเลยแต่ผมว่ามันไม่น่าจะคุ้มนะครับ ก็ทำแค่วันละครั้งก็พอ7วันจริงๆมันมีตั้งแต่เมื่อวานนะครับกิจกรรมนี้ เดี๋ยวผมขออนุญาตตีครบ150ตัวนะครับเดี๋ยวไปเจอกันทีตอนส่ง quest เลย ก็หลังจากที่เราตีมอนครบแล้วนะครับนี่เห็นไหมขวามือมันจะขึ้นเนี่ยสำเร็จ เดี๋ยวผมไปส่ง quest ให้ดู นี่นะครับ จริงๆมี3ตัว ผม อันนี้ตัวนี้คือผมน่าจะส่งไปแล้วนะครับเนี่ยมันขึ้นว่าให้ผมทำการ reset ได้แต่ว่าต้องเสียมะละกอนะครับ1ลูกก็ไม่เอาแล้วก็เป็นตัวนี้ ครบหมดแล้วนะครับนี่ครับพอเสร็จแล้วก็มาส่งกับ3คนนี้เหมือนเดิมครับแต่ว่าเหลือ quest หมาดำนะครับ เดี๋ยวผมจะกลับไปตีต่อให้มันเสร็จก็นี่เห็นไหมมันจะบอกว่าทำ quest ได้อีกครั้งหลัง4 นาฬิกาก็ตี 4นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับถ้าชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับแล้วเจอกันคลิปต่อไปบ๊ายบาย